สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้นำเสนอเมนูตำส้ม ลวกดอก ดอกกระเจียวบ่ ดอกกระเจียวค่ะ บ่เคยกินดอกค่ะ แต่ว่าลวกดอกกระเจียวลืมทุ่ง แล้วก็ทอดปลาทู แล้วก็ป่นแห้ง ป่นปลาทู เพราะว่ามันบ่มีน้ำ เมนู เมนูฉุกเฉินค่ะ ป่นนี่เอาไว้จ้ำดอกกระเจียว จ้ำป่น ป่นนี่จ้ำดอกกระเจียวแนวใดบุ ตำส้มบักหุ่ง ก็นี่ล่ะค่ะ บักหุ่งสุก หุ่งเหิม ชิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ บัดทีนี้มันบ่มีน้ำแล้วจ้ะ มันแห้ง ก็เลยเพิ่มเมนูก๋วยจั๊บ เอาไว้ซดกินข้าวกับข้าว <laughs> นี่ล่ะค่ะเมนูอาหารวันนี้เช้ากลางวันเย็นนะคะ เมนูวันนี้จ้า ป่นปลาทูป่นแห้งแซ่บอยู่เด้อค่ะเด้อ นัว นัวเลิกนัวเลิก อยากแซ่บอยากนัวก็ใส่ผงนัวหลายหลาย ปลาทูก็สองโตค่ะ สองโตใหญ่ใหญ่นี่ ยี่สิบห้าบาทจ้ะ อันนี้ก็ซาวบาท ยี่สิบบาท อันนี้ได้ซื้อมาซื่อซื่อ อันนี้ก็จักเท่าใดบุ เอาไว้ซดกินกับข้าว มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวเด้อจ้า กับเมนูวันนี้ ทอดปลาทู ส้มตำ ลวกดอกกระเจียว ป่นปลาทูแห้ง แล้วก็ก๋วยจั๊บจ้า มาจ้ามาแซ่บแซ่บนำกันนะคะ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดคลิปตอนอันนั้นค่ะ ตอนกำลังทำงานทำอันนี้อยู่ เฮ็ดตอนแล้วแล้ว ชิมป่นก่อน ฝากพี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้กับคลิปนี้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ